เก็บมันมันเอาออกแล้วมันเอาคนมันออกแล้ว มันออกแล้วเผาเผาเผาให้มันติด ให้มันติดอย่างนั้นแหละ หนี หนี
Our blades are
มานี่ครับ หนีเลย มึงไปฆ่าไอ้พวกนี้ดิ นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
A message from the Lionheart.
กูทำอะไรวะเนี่ย มาผมไมมิตี้ลิเวอร์ครับผม ก็โดนเอาเปรียบอยู่เช่นเคยนะครับก็เงินเรามีอยู่ สองพัน นะของเขามี แปดพัน เสมอครับไป เดี๋ยวเราไปดูด่านด่านจริงครับด่านจริงนี่ก็คือมีแร่ให้เก็บเยอะแยะเลยนะครับแต่มันไม่สามารถเก็บได้เนื่องจากว่าทางนี้เขาคุมนะครับทางนี้เนี่ยผมได้อ่านเกมแล้วคือเขาจะเก็บแร่สองทางนี้ แล้วก็ทางนี้ครับสวยนะทางเนี้ย แล้วทีนี้คือไอเนี่ย
Your popularity is falling.
เราต้องมาดูที่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้นี่มันทั้งสองฝั่งเลยเขาจะบุกมาทางนี้ได้เขาจะบุกมาทางนี้ได้แต่ผมจะปล่อยให้มันบุกครับ และผมเนี่ยจะสร้างป้อมตรงนี้นะ เนี่ย นี่นะครับแล้วก็ยิงอัดกับสีเหลืองครับ จากผมจะทุ่มทุกอย่างที่มีครับใส่สีเหลืองก่อนให้สีเหลืองพ่ายแพ้พอสีเหลืองพ่ายแพ้แล้วผมก็จะบุกทางนี้ครับ ไม่งั้นเนี่ยผมรับสองทางเนี่ยด้วยเงิน สองพัน เนี่ยมันน้อยเกินไปมะ และคิงของสไตล์เนี่ยเขาเขาเรียกว่าแบบเป็นคิงแบบสร้างทหารแบบประสิทธิภาพนะ อย่างเช่นแบบเขาชอบสร้างอัศวินชอบสร้างพวกอะไรที่แบบว่ามันกัน ธนูอ่ะดังนั้นธนูผมเลยแบบมันจะสร้างได้แค่สิบ ยี่สิบตัวเงี้ยมันเลยไม่มีผลผมก็เลยจะเอาคนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอัดสีเหลืองก่อนจากนั้นแล้วค่อยไปตีสีส้มครับ เอาตามนี้นะครับ ไป มาครับ ผมอ่านไปอ่านมาแล้วผมรู้สึกว่า ต้องทิ้งทั้งขบวนในการฆ่ามันก่อนครับตอนแรก จริงๆ
No change in the Treasury law. My bow is yours.
Archers ready!
ต้องฆ่าอ่า
Your Grace.
Recruits needed, sire.
ยังไงล่ะ ผมจะแบบฆ่าทางนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการ ไม่เสียเวลาเวลา ผมเอาราชามาทำไมล่ะครับเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้
We await your orders.
ราชานี่ผมจะเอามาขังไว้ครับเป็นแผนของผมเองนะครับ ใครก็ไม่รู้ว่าคิดโคตรจังไรนะครับผมนั่นเองครับ เป็นแผนซ่อนราชาครับ นี่ ติดไหม ติดไหม ติดว่ะ ติดก็หนี
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
เก็บมันมันเอาออกแล้วมันเอาคนมันออกแล้ว มันออกแล้วเผาเผาเผาให้มันติด ให้มันติดอย่างนั้นแหละ หนี หนี
Our blades are
มานี่ครับ หนีเลย ไปฆ่าไอ้พวกนี้ดิ นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
From the Lionheart.
Events have come to a pretty pass when a king must cower in his castle.
ไอ้พวกนี้ก็หนีครับ
Cower I must.
ไม่ไปดิ มาครับมันฆ่าคนเราครับ ไม่หมด งบห้าบาท ใช้ได้ดีจริงๆครับ มาครับหลังจากที่พวกเราฆ่าเสร็จนะ ผมจะเอาคนไปทางนู้นครับ
Can't get there, Lord.
ยังไปไม่ได้แล้วเนี่ย
My bow is yours.
ไป
Mangonel.
Siege equipment. Moving to site.
เอาไปอยู่ตรงนั้นก่อน มาครับผมเรามาเตรียมฆ่าราชากันเลยนะ
ما هو رهانك؟
มา
Your command?
ไป
We stand ready.
ไป ขึ้นไปฆ่าขึ้นไปฆ่า มาครับราชาเอาอยู่หรือเปล่าครับ มันก็ถึก เกินนะเนี่ย
My lord? Command us, sire.
ถึกเกิน
A message from the Lionheart.
ถึกเกินไปแล้วอย่าถึกเกินไปมาก
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
ไป มาทีเนี้ย ทางเนี้ยบอกมันมาแล้วทีนี้ เราก็เตรียมในการสร้างโรงโม่ครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นของเราครับ โดยแท้จริงครับ ไม่มีใครมาตามลำควาน เราจะใช้ทุนนิยมครับในการบดเขานะ ต่อจากนี้นะ ราชาแล้วก็ขังอยู่ในนี้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ระหว่างนี้นะผมก็จะ
Our food stocks are dwindling, my liege.
เร่งความเร็วนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว กว่าเราจะตีทางนั้นเสร็จเนี่ยก็ยากเย็นเอาการอยู่เหมือนกันนะ เงินมันไม่มีครับ แล้วเงินเขามัน มีอยู่คนเดียว
Me lord?
A few moments later.
มา
We await orders.
ประมาณนี้เราก็เริ่มจะแบบแข็งข้อได้แล้วนะกับอีกเมืองหนึ่งอ่ะ
Yes?
เก่งเหรอ จริงครับ
Archers, ready! My bow is yours.
นี่ มีซ่อม
Me lord?
ถึงมาก็มีซ่อมเว้ย
Instructions. Take steady aim.
ยิงเหรอ ยิงเราเหรอนาย เราเริ่มจะผ่านยุคที่แบบ
Not enough goods.
อนาถาของเราไปได้แล้วนะครับ ตอนเนี้ย เราพอมีตังค์
Not enough goods.
พอที่จะแบบสู้เขาได้แล้วนะครับ ผมก็จะสร้างป้อมยัดแล้วนะเนี่ย
Stone needed.
A few moments later.
Can't get there, Lord.
เอาแล้วนะครับผม เราก็เริ่มต่อกรกับเขาแบบได้แบบดีมากๆ อยู่อยู่เลยนะครับตอนเนี้ย
Shoulder
บอกเลยว่าเราไม่กลัวครับ
arms! Shield ready. Shield resighting. Shield resighting.
ไม่กลัวเลยตอนนี้ แถมมียิงให้ด้วยนะครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ตายให้หมดเลยนะครับ มันจะถึกนะครับ แต่ว่ามันก็โดนยิงมันก็ตายอยู่ดีนะ
Not enough gold.
เงินไม่มีไม่เป็นไรครับ เรารวยครับ
Not enough goods.
إلى نهايات الأرض.
เราเริ่มจะคุมเมืองได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดมาก็ผมคิดว่าแบบไม่น่าคามามือแล้วนะ ผมก็จะจากนี้ไปผมก็จะแบบใช้ในการแบบสมองในการสร้างในการที่จะเป็นทุนนิยมครับ ให้มันได้เงินเยอะที่สุด แล้วก็บุกเขาในรวดเดียวครับ เอาแบบเก็บหนักๆไปเลยอ่ะร้องโอ้ยอ่ะ
No taxes is one thing, but um, what about a, a small
เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีนะครับ
Not enough.
gift?
Four to six more days later.
بأمرك. سموكم. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. الحصان سريع. بأمرك. سموكم. ننتظر.
เอาแล้วนะครับผม เราก็ถึงสักทีนะครับ กับการที่จะตัดริบบิ้นให้มันจบๆกันไปนะครับ หลังจากที่ เราแบบ
This device requires skilled engineers, my lord.
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตีหม้อข้าวตัวเองเอาราชาไปขังนะครับ เพื่อแบบลักหูลกตาพวกธนูมายิงเรานะ แล้วเราก็ตีเมืองนี้มันได้สำเร็จนะครับ ใช้ไฟตีนะครับ ไม่ได้ใช้แบบเงินเยอะแยะในการตีเลยนะครับ จากนั้นเราก็กันบ้านได้จากตรงนี้เนาะ
Jump to it!
แล้วผมก็ ผมก็แบบพยายามที่จะสร้างธนูนะครับในการบุกทั้งสามทั้งสามทิศ ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สามครับ มาดูกันนะว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะ บอกเลยว่า สนุกอะ
نحن أبطال.
นินจายี่สิบสามตัวนี่แหละที่ผมจะฆ่ามันนะ ทิศที่หนึ่งครับ
خيولنا جاهزة.
ผมจะขึ้นตรงนี้ก่อนเลย
الحصان سريع.
ไป ทิศที่สอง
بأمرك.
ไป
اركب مثل الريح.
ทิศที่สามมา
سموكم.
บุกทั้งสี่
إلى نهايات الأرض.
ทิศครับ บุกทั้งสามทิศ
روحي متعطشة. مستحيل.
นินจา เตรียม
لن تسمع شيئا.
We are under attack.
อื ม
ننتظر.
เอาแล้วผม มันตีกองร้องทุกข์แล้ว เป็นไง ธนูเป็นหาฝน
نحن أبطال.
ธนูเป็นหาฝน
الفرس تعدو.
นี่ โอ้โห ยิงทุกทุกสารทิศ
A message from the Lionheart. My walls are strong.
เป็นไงครับ อือหื อ อือ หื
My men are in good heart.
อผู้ผู้เพ พระผู้พระผู้พระผู้พระ
Bring on your slings and arrows.
خيولنا الحصان سريع.
หืมมา ยิงมันสนุกสนุกสุขนุกสุขนาน
بأمرك.
หืม
لا من أسرع.
หืม
سموكم.
อืม อือหือสุดท้าย ครับล้มตายอย่างเร็วนะครับ
A message from the Lionheart.
บุก ที
Events have come to a pretty pass when a king must cower in his castle.
<laughs> หัวร้อนเลยบอกเลย
But cower I must.
ไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับบุกทีแบบมันไม่มีตังค์นะผมตัดการแบบเก็บแร่ตัดในการเก็บข้าวตัดในการแบบเก็บอิฐอย่างเงี้ยไม่มีเงินนะครับ ทำให้เขาบุกเราไม่ได้นะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ อัศวินโดนยิงครับ เอาดิ เอาดิโดนยิงขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหรอวะ
هدفنا بسهولة. نحن على استعداد. سيموتون.
อืมตีดิ
نحن أبطال. الشهاب تحلق.
เก๋าเหรอคนเดียวอ่ะ
خيولنا جاهزة.
คิดว่าเก๋าเหรอ
بأمرك. سننتصر. روحي متعطلة.
ผมให้ตีครับพี่ผมไม่ได้ให้พี่ขึ้น
سيموتون.
อืม อืมลุมครับ โดนยิงว้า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 อยู่นะเสียงมัน ร้อง
ملاك الانتقام.
ตีเล่นเฉยๆนะอันเนี้ย บอกเลย
سموكم ننتظر.
A message from the Lionheart. Fine, you can bring down a few buildings. How about a fair fight?
Once more onto the breach.
هدفنا.
มาดิครับออกมา
نحن أبطال.
ออกมาผม เตรียมต้อนรับอยู่
خيولنا جاهزة. هدفنا الحصان سريع. بأمرك. اركب مثل اقتلهم جميعا.
นี่ไงเตรียมต้อนรับ
سموكم. نحن على استعداد.
งั้นเอาขึ้นครับผม
انشئ.
นินจาเราขึ้นไปเลยนะครับ
نحن أبطال. الشهاب تحلق.
อืมหืมหืม
خيولنا جاهزة.
เอาดิครับมา บุกเหรอจะบุกเหรอ
الفرس تعدو.
หืม
الأفكار تتحرك.
เก๋าเหรออัศวิน น่ะเจอสงครามแห่งการม้าไปไง
مهمة سهلة. سيموتون.
นี่เป็นไง
بأمرك. ملاك الانتقام. سموكم.
มาครับจะได้อบอุ่น
ننتظر. لا من أسرع.
อุ่นไหม
نحن مستعدون للتحرير.
อุ่นไหมราชา
هدفنا نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
อบอุ่นไหมเฮ้ย
سموكم. سننتصر.
กูทำอะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยว่ายิงมันไม่เข้านะครับถ้าแบบเกาะมันยังไม่หมดอะแต่ถ้าเกาะมันหมดก็ยิงมันเข้านะครับ
نحن خيولنا جاهزة.
ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยสองร้อยเก้าสิบสี่ตัว ยิงไม่เข้าอ่ะ
نحن على استعداد.
จ้างมันครับผมปิดเกมเลยดีกว่ามันเสียเวลา อืมอืมอืม ยิงกลาง
A message from the Lionheart.
ธนู
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
จบสักทีนะครับ
Victory!
ด่านนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงเราจะตายไปน้อยแต่ว่าบอกเลยว่า เราบุกมัน เราบุกเพื่อนมันมันมันเพื่อนมันมาบุกเรานะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ตั้งตัวยากๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปด่านที่สามสิบสี่นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ก็ยังมาเจอกันนะครับ